บายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เปิดมาก็เจอเลยพี่น้อง หมากม่วง หมากม่วงพี่น้อง เฮาสิมาซุปหมากม่วงหรือว่ายำหมากม่วงเนาะ เต็มกะละมังเลยพี่น้องเอ้ย จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้ กินผู้เดียวคือเก่า มาเบิ่งนำกันว่าสิกินหมดหรือบ่ ประมาณ 50 หมากนี่แหละหมากม่วง
คันเอาได้กี่อย่างนะ ให้ลงทุนเอานะ
จัดไปเลยพี่น้อง เครื่องปรุงเฮา น้ำตาล น้ำตาล 3 บ่วงไปเลย ขอโทษขออภัยพี่น้อง มือเดียวเฮ็ด ผงนัว บ่วงหนึ่งไปเลย บ่วงหนึ่งนี่สงสัยสิบ่พอ เอาไปอีกหน่อยหนึ่ง น้ำตาลก็เอาเบิ่งบ่อยากพอปานใด จัดไปอีก 4 บ่วง ข้าวคั่ว
น้ำตาล
เนาะ น้องกับผงนัวสี่บ่วง
ข้าวคั่วพี่น้อง โรยไปเลย งานนี้รับรองนัวแซ่บแน่นอน หมากพริกพี่น้อง โรยลงไปเลย หมากพริก ปลาแดกก็โรยลงไปเลย ใส่หมดเลยปลาแดก
พอดีหอม
น้ำปลา
พอดีหอมเหรอ
บีบลงไปอีก
บ่ มันเสีย
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ พี่น้องเอ้ย คนบัดนี้ เดี๋ยวขอโตคนก่อนพี่น้อง ขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ ให้น้องมอนจับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คนก่อน หรือว่าคลุกเคล้าให้เข้าตอน งานนี้นะบ่อยากว่า แซ่บเป็นแซ่บ ซั่วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเอิ้นซุปหมากม่วง แต่ พี่น้องทาง ประเทศอื่นเฮาก็บ่จักเนาะ แต่บ้านเฮาน่ะเอิ้นซุปทางไทยเพิ่นน่าสิเอิ้นยำหมากม่วง คันสิแม่นต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮาก็บ่แน่ใจคือกัน โอ้ยหน้าตา น่ารับประทานอีหลี หน้าตาก็เบิ่งแน่พี่น้อง นี่น่ารับประทานขนาดเลย มากินนำกันพี่น้องน่าสิบ่ผิดหวังแซ่บคือเก่าแน่นอน แล้วแล้วพี่น้อง ซุปหมากม่วงถาดยักษ์เฮา ปาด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  บ่อยากว้าว งานนี้นะ ผู้ใดบ่กินถือว่า สจ.เสียใจ
โอ้ย
หนักเลยมื้อนี้ เอาเฮ็ดจัดหนักจัดเต็มนะ รับรองผมบ่ได้บ่ได้กินนะ ผิดหวังเห็นอยู่เฮ้ยถ่ายให้แหน่ ผิดหวังคันไผบ่ได้กินนะมา น้องมอส
แท้ว่าสิ หมดไปใส่
ไปเอาผักคะ ใช่รถ เดี๋ยวสิเป็นคนจับดอก จุมเจ้าเป็นคนโสดนี่จะเอาในนี้เลยถ้ามันตกมากก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย น่าสิบอกไว้โลด มา
ไป
ลีลาบ่มีใครกินเขยหล่าซัดผู้เดียว
ไปเอานั่งก่อน
ปาดคำใหญ่ๆ ขอตัวออกไปเนาะ แซ่บอีหลี คันปีนเผามานี่บ่ได้กินแล้วได้นี่ ปาด สุดยอดพี่น้อง กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว กินผู้เดียวพี่น้องกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว
คือก็บ่ขึ้นกินอยู่นี่
อ้าว
บ่
พี่เจ้าสิไปไส
คือบ่ขึ้นกินอยู่กกอัน กกเลี้ยง
ที่สุด
คือแล้วนะ
คำโตๆพี่น้อง
โอ้ย ขอกิน
เห็นข่อยอยู่เลย
ยาวไปยาวไป
โอ้ยหมดนี่ก็ได้ ยอไปยอไปก็คือสไลเดอร์อะไร
โอ้ยเอาดิ
เออพี่น้อง เกิดเหตุบ่คาดคิด
มาคันพยางนะ
ดาราอย่างไร เกิดเหตุหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยตา
เกิดเหตุน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ดารา
มาแล้วไม่หมด
บ่
ดาราไอกลางกองถ่ายคำว่าอะไร
ก็จะขึ้นมากิน
เป็นจัดสุดได้เต็มไปได้เด็ด
ให้กันบ่มีให้กินนะเอามาใกล้ๆพี่ก้องนะ
กินอย่างไรขอยก็จะกิน
เจ้าสิกินบ่
สวัสดีพี่น้อง
ลูกสาวก็อยากบ่อยาก
กินมาเลย
เนี่ยเข้ามา ขึ้นมาดีๆ ถ้ามันปีนเนี่ยก็ปีนเผาแล้วก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
งับเข่าบีบวะ
เราใส่ระบบจับอะไรไม่หมด
บ่ไหวดอกก่อย
คันไผกินบ่หมดเลยบ่ให้กินน้ำจากเกลือ
กิน
ขอไปกินน้ำอะไร
สบายดีปะลุงนะ
คำโตๆ
สวัสดีป้าลุง
เอาออกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิบ่เข้า
หมดเข้ามา
บ่ไหวอ่ะ
เอา
เอาผู้ใส่เอาใส่น้ำตาตั้งแต่จองขึง
พี่น้องกับตาร้ายเลยปินไปปินมาอยู่
ชดเจ้านะ
ยังบ่เห็นหอดอิหยังเห็นแต่หัว
บ่เห็นแต่จะชุมเจ้าก็พอ
โอ้ บ่แม่นว่าเห็นแต่ชุมข่อยมันบังอันนี้
กิน มาขวบจะข่อยได้เฮ้ย เดเนี่ยได้ก็เรียนเนี่ย เก้าอี้บ่เป็นตาเลยเนี่ย
บอกแบตตี้กันนู้ไม่ได้เรียกว่าเบอร์สี่เนาะ
คำโตๆนัวคักๆพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยว
บ่มีการหยั่ง
ชิ้นนับไปดู
คักขนาด
งดกลืนน้ำลายเกลือกเกลือกอยู่ มาบ่ยอมเขามา
คอยบ่ไหว
จะพี่ก็คือ
จังหน่อยมีการหัวกันนี่ก็แล่นไปแล่นมันพี่น้อง
มาตีอีอ่ะ
คักคักคักพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บอยู่ บ่
แซ่บ
มันบ่แซ่บแล้วอ๋อ
เจ้าคือผู้ใส่กระตุก
อิหยังสนาน
เจ้าคือผู้ใส่ กระซ้ำ จะเห็นมันย่อยลงบนเก่าได้ขอบริกินน้ำได้
อ๋อคนฉลาด
อันนี้คือปดอยู่คือหนูแต่
อันที่โคตรลงนั่นนี่นะพี่น้องบ่ยืนนะ จึงอันนี้กับบัดนี้อย่ามันหลุด
มันหนักบ่เด่นเนี่ย
รอมันเงียง ป้าป้า
เกิดไปเห็นว่ากันเลย
เกินไปน้องมอดว่าพี่น้องเอ้ย ยำมะละกอยำมะม่วงถาดยักษ์
เออ
ซัดคนเดียวแต่ว่า มีหนูมาแกม หนูมินนี่กับหนูสาวล่า ว่าหนูตัวนี้คือ
ยังมาผิดเลย
ค่ายได้อยู่หนูตัวนี้ สำหรับพี่น้องผู้ กักตัวโควิดเนาะ เบิ่งเฮาเอาก็ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บคือกัน เพราะแซ่บกว่าคนกินอีก ก็ขอให้พี่น้องสู้ๆเนาะ สักมื้อนึงมันก็ต้องผ่านไป คันมันบ่ผ่านไป เฮาก็ผ่านไปเฮาก็ย่างกายมันเนาะ กินต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ทันหนู เห็นว่าหนูนี่ เห็นว่านี่นะยาน้ำลังเฮาในเมืองโลด
สู้ตายได้นี่ ว่าเรื่องสม
ยานแต่เฮาปิดคลิปก่อน บ่เคยยาก่อนจักเทื่อก็กินสมนี่กินหลายกว่าเฮาอีก
อัน เอียวะ กินสมหนูมีถ้อยออกแล้วเขาอย่างเดียว
มีแต่หยาบข้าว คันกินข้าวโอ้กินข้าวก็กินหลายอยู่
บ่กินข้าวบ่ค่อยกินข้าวเลย
อ้าวเช้ากินข้าวเลย แข่งกัน กับหนู
น้ำกระน้ำเป๊ปซี่ น้ำสไป
ยังเลย นำสไป
แค่แดงบุเพชรนะระวังเฮ็ดกะ
ยังเด้อข้าวก็ยังบ่ได้กิน
โอ้ยเบิดยอมเบิดเจย เบิดจังได๋เบิ่งคักละ
เดี๋ยวมารุ่นพี่น้อง ว่าสิมืดหรือบ่มืดเนาะพอกันเลย
พอพี่น้องก็บ่เห็นแล้วขาไปถอกถิ่มได้ซะ
อ้าวเอาไปแล้วเหรอ
กินจะจะโล
ปาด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 เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไปผ่านกล้องพออ้าวไปร้อยถอกถิ่มโอ้ย
บ่มีทอกข่อยเบิ่งสังเกตแล้วบ่ปากว่าจ้าดิ
มาเบิ่งกันไปยาวๆโลด
กันไปยาวๆหรอเว้ย
ถอกบ่ถอกก็เห็นค่านี่โลด
แต่น้องมอดก็ยับเข้ามายับเข้ามาเลยแหละ
ยาวไปยาวไป
สิบ่ได้ถอกดอก
เออเอาไปกิน
มันบ่ได้หวานเลยหมด
โอ้ยยินเอาสิเอา6บวก7บวก
โอ้บงจะบงผสมก็ได้เนาะ
ฮอดหาชิ้นหน่อยยาวนี่
อ๋อ50หน่วยพี่น้อง มะม่วงกระซอมันในมันก็บ่ค่อยลายเด้ ส่วนลายมันมีแต่กาบมันกับแกนมันเนาะ
มันมี กาบกับแกน เนื้อบ่หลายก็ว่าแหน่ว่าก็บ่ถึก
50หน่วย เนื้อบ่ลายเฮาแม่ลงมา50หน่วยเพราะว่า สุกก็กินบ่ทันดอก ยัง
บอกก็ได้ว่าพืชนะแล้วประกาศโควิดจะดอกเขาเจ้าขึ้นไปซุ่มถือว่า ให้ปิดหมู่บ้านจ้ะ ก็เลยให้พัง เอากินโลนะกันว่าปิดคลิปกับปิดโลดเอาแบบนั้นได้จริงเลย ฉันจะว่าอิ่มแล้วพี่น้องยอม
ปิดคลิปพี่น้องเอ้ยจับปง เดี๋ยวให้หนูหน่อยสัตว์ผู้เดียวเอาขึ้นมาให้ลูกกินก่อนกิน ขอบใจจุกูทุกคนที่เขามาเบิ่งพี่น้องจงไว้ให้น้องมอสน้องมอสกินอะไรเกิดๆอยู่ขอบใจจุกูทุกคนที่เขามาเบิ่งเนาะแล้วก็ให้ลูกสาวนี่สุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้ยำ มะม่วงถาดยักษ์เฮายอมเพะพี่น้องกินบ่เมิดเฮากินได้ประมาณ30หมากยังเหลือ20หมากพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
บ๊ายบายนะ บ๊าย บายบ๊ายบาย
บ่สนดอกพี่น้องเอ้ยบ่สนบ่สน
บ๊ายบายปลาลุงก่อน บ๊าย
บ่มีสนไปแล้ว
บายก่อน